สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะมาสำรวจเรื่องสำคัญมาก ๆ ค่ะ คือแก่นแท้ด้านจริยธรรมของสมาคมจิตวิทยาอเมริกันหรือ เอ พี เอ ค่ะ
ครับผม
เป็นองค์กรที่เรียกได้ว่ามีบทบาทนำในแวดวงจิตวิทยาทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับสำคัญมากครับ
วันนี้เรามีเอกสารหลักสองฉบับมาดูกันค่ะ ฉบับแรกคือประมวลจริยธรรมหรือ Ethic Code นะคะ ซึ่งก็เหมือนเป็นเข็มทิศนำทางความประพฤติของนักจิตวิทยา
ครับ ตัวมาตรฐานเลย
ใช่ค่ะ และอีกฉบับคือกฎและขั้นตอนของคณะกรรมการจริยธรรมหรือ Rules and Procedures ที่ก็บอกเราว่า ถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย กระบวนการจัดการมันเป็นยังไง
ครับผม คือภาคบังคับใช้
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจภาพรวมนะคะ ว่า เอ พี เอ เขาวางกรอบจริยธรรมไว้อย่างไร แล้วก็มีกลไกอะไรมารองรับเวลาเกิดการละเมิดขึ้น ระบบที่อาจจะดูซับซ้อน แต่ก็สำคัญมากนี้ มันมีหน้าตาเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
เริ่มกันที่ตัวมาตรฐานก่อนเลยนะคะ หรือสิ่งที่ควรปฏิบัติกับประมวลจริยธรรม ชื่อเต็มๆก็ Ethical Principles of Psychologists and Code of Conduct ฉบับปัจจุบันนี่มีผลตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โครงสร้างของเอกสารนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตัวประมวลจริยธรรมนี้เอ่อมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ครับ เริ่มจากบทนำอารัมภบท แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นหลักการทั่วไป หรือ general principles ห้า ข้อ กับส่วนที่เป็นมาตรฐานจรรยาบรรณหรือ ethical standards ที่เป็นข้อบังคับ เฉพาะครับผม
หลักการทั่วไป ห้า ข้อนี่เหมือนเป็นภาพกว้างๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนดาวเหนือนำทางเลย คือเป็นเป้าหมายในอุดมคติที่นักจิตวิทยาควรจะยึดถือนะครับ อย่างเช่น การมุ่งทำประโยชน์ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทำอันตราย beneficence and non-maleficence ความรับผิดชอบและความซื่อสัตย์ fidelity and responsibility การยึดมั่นในความซื่อตรง integrity ความยุติธรรม justice และสุดท้ายคือการเคารพสิทธิและศักดิ์ศรีของบุคคล respect for people's rights and dignity
อืม หลักการพวกนี้สวยงามนะคะ แต่ว่า
ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้บังคับลงโทษโดยตรงนะครับ เป็นแค่แนวทาง เป็นกรอบคิดสำคัญมากกว่า
อ๋อค่ะ แล้วส่วนไหนที่ใช้บังคับจริง ๆ คะ
ส่วนที่สำคัญจริง ๆ และเป็นกฎที่บังคับใช้ได้ก็คือ มาตรฐานจรรยาบรรณ ethical standards ครับ อันนี้แหละครับคือข้อกำหนดความประพฤติที่ชัดเจนเลยสำหรับนักจิตวิทยาในบทบาทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย การสอน หรือว่าการให้บริการทางวิชาชีพครับ
พอจะยกตัวอย่างมาตรฐานที่น่าสนใจหรือที่มักจะเป็นประเด็นพูดถึงบ่อยๆ ให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับ จริง ๆ มีหลายส่วนที่สำคัญมาก ๆ นะครับ แต่ลองดูตัวอย่างเอออย่างในหมวดแรกเลย ว่าด้วยการแก้ไขประเด็นทางจริยธรรม มีเรื่องที่น่าสนใจคือ การรับมือกับความขัดแย้งระหว่างหลักจริยธรรม กับกฎหมาย หรือข้อบังคับขององค์กร ซึ่งตรงนี้มีการปรับปรุงที่เน้นย้ำชัดเจนเลยว่า มาตรฐานจรรยาบรรณของ เอ พี เอ เนี่ยไม่สามารถใช้เป็นเหตุผลในการละเมิดสิทธิมนุษยชนได้ ไม่ว่าในสถานการณ์ไหนก็ตามครับ
โอ้โห อันนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ๆ อีกข้อในหมวดนี้คือ มาตรฐานที่ว่าด้วยการให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการจริยธรรม Cooperating with Ethics Committees คือถ้ามีการสอบสวนเกิดขึ้น สมาชิกมีหน้าที่นะครับ ต้องให้ความร่วมมือ
หมายความว่าถ้าไม่ให้ความร่วมมือ
ถือเป็นการละเมิดจรรยาบรรณในตัวมันเองเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องที่ถูกสอบสวนนะครับ การไม่ให้ความร่วมมือก็ผิดด้วย
โห อันนี้เข้มงวดเหมือนกันนะคะ มันสะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อวิชาชีพโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้ระบบการกำกับดูแลกันเองมันทำงานได้จริงนะครับ
แล้วมีมาตรฐานในด้านอื่น ๆ ที่เด่น ๆ อีกไหมคะ
ครับ ถ้าดูในหมวดความสามารถหรือ competence ก็จะเน้นเรื่องพื้นฐานสำคัญ คือนักจิตวิทยาต้องทำงานให้บริการ เฉพาะในด้านที่ตัวเองมีความรู้ความชำนาญจริง ๆ นะครับ แล้วก็ต้องพัฒนาความรู้อยู่เสมอด้วย
อันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ นะคะ
ใช่ครับ อีกหมวดที่สำคัญมากคือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ human relations ตรงนี้มีประเด็นละเอียดอ่อนเยอะเลยครับ ตั้งแต่การห้ามเลิกปฏิบัติ การคุกคามต่างๆ ไปจนถึงมาตรฐานที่สำคัญมาก ๆ คือการหลีกเลี่ยงการทำอันตราย avoiding harm ซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมที่ชัดเจนมาก คือห้ามเด็ดขาดเลย ไม่ให้นักจิตวิทยามีส่วนร่วม หรือให้ความช่วยเหลือสนับสนุนการทรมาน หรือการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม
การปรับปรุงเรื่องการห้ามมีส่วนร่วมในการทรมานนี่เอ่อน่าจะมีที่มาที่ไปที่ซับซ้อนพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นการตอบสนองต่อข้อถกเถียง แล้วก็เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ เพื่อวางจุดยืนทางจริยธรรมให้ชัดเจนไปเลย นอกจากนี้ในหมวดความสัมพันธ์ยังมีเรื่องความสัมพันธ์ซ้อน multiple relationships ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ความสัมพันธ์ซ้อนนี่คือยังไงนะคะ
ก็คือการมีบทบาทอื่น ๆ กับผู้รับบริการนอกเหนือจากบทบาทนักจิตวิทยาผู้รับบริการนะครับ เช่น เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งญาติ หรือมีธุรกิจร่วมกันอะไรแบบนี้ ซึ่งมันอาจจะกระทบความเป็นกลาง หรือนำไปสู่การเอาเปรียบได้ง่ายครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ รวมถึงเรื่องความขัดแย้งทางผลประโยชน์ conflict of interest และการห้ามแสวงหาประโยชน์จากผู้รับบริการด้วยครับ
แล้วเรื่องความลับล่ะคะ อันนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลย
ใช่เลยครับ หมวดความเป็นส่วนตัวและการรักษาความลับ privacy and confidentiality นี่คือหัวใจหลักเลย นักจิตวิทยามีภาระหน้าที่ต้องปกป้องข้อมูลของผู้รับบริการอย่างเคร่งครัดที่สุดครับ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องอธิบายข้อจำกัดของการรักษาความลับให้ผู้รับบริการเข้าใจด้วยนะครับว่า มีกรณีไหนบ้างที่อาจจะต้องเปิดเผยข้อมูลได้ตามกฎหมายหรือหลักจริยธรรม
ค่ะ และมีหมวดอื่นอีกไหมคะ ที่อยากจะเน้นเป็นพิเศษ
อีกหมวดที่อยากยกตัวอย่างคือการบำบัดครับ นอกจากเรื่องพื้นฐานอย่างการได้รับความยินยอมโดยแจ้งข้อมูล informed consent ก่อนเริ่มบำบัดแล้วเนี่ย ยังมีกฎที่เข้มงวดมากเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศครับ
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ
มากครับ คือห้ามเด็ดขาดเลย กับผู้รับบริการปัจจุบัน หรือคนใกล้ชิดของผู้รับบริการ และแม้แต่กับอดีตผู้รับบริการก็ยังมีข้อห้ามนะครับ โดยกำหนดระยะเวลาไว้อย่างน้อย สอง ปี หลังยุติการบำบัด
แค่ สอง ปีเหรอคะ
อย่างน้อย สอง ปีครับ และถึงแม้จะพ้น สอง ปีไปแล้ว ก็ยังไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่าย ๆ นะครับ มันมีเงื่อนไขที่เข้มงวดมาก ๆ อีกหลายข้อเลยที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบที่สุด ว่ามันไม่มีการใช้อำนาจหรืออิทธิพลจากความสัมพันธ์เดิมหลงเหลืออยู่เลย
ฟังดูแล้วครอบคลุมการทำงานของนักจิตวิทยาแทบทุกมิติเลยนะคะ แล้วขอบเขตการบังคับใช้จริง ๆ นี่กว้างแค่ไหนคะ อย่างเรื่องส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับงานเลยนี่ครอบคลุมด้วยไหม
หรือวิชาชีพเท่านั้น ไม่ได้ก้าวล่วงไปถึงพฤติกรรมส่วนตัวล้วนๆที่แบบว่าไม่ส่งผลกระทบต่องานหรือวิชาชีพเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่คำว่ากิจกรรมนี้ก็กว้างนะครับ ครอบคลุมตั้งแต่การเจอหน้า การให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ การใช้อินเทอร์เน็ต หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ ด้วยครับ
แล้วการเป็นสมาชิก เอ พี เอ นี่คือต้องยอมรับกฎนี้โดยอัตโนมัติเลย
ใช่ครับ การเป็นสมาชิก เอ พี เอ ก็หมายถึงการยอมรับที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานเหล่านี้ และยอมรับกระบวนการบังคับใช้ด้วย ถ้ามีการละเมิดเกิดขึ้น ก็อาจจะถูกลงโทษได้ ซึ่งมีตั้งแต่การตักเตือน ไปจนถึงขั้นร้ายแรงคือถูกขับออกจากสมาชิกภาพเลยครับ
แล้วการลงโทษมีมีผลกระทบอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ เอ พี เอ ก็อาจจะแจ้งผลการตัดสินนี้ไปยังองค์กรอื่นที่เกี่ยวข้องได้ด้วยเช่น คณะกรรมการออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ หรือสมาคมอื่น ๆ ครับ
เข้าใจเรื่องมาตรฐานแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่ สอง คือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนถูกกล่าวหาว่าละเมิดมาตรฐานเหล่านี้ เรามาดูกันที่กฎและขั้นตอนของคณะกรรมการจริยธรรมหรือ Rules and Procedures นะคะ อันนี้เหมือนเป็นคู่มือปฏิบัติการเลย วัตถุประสงค์หลักๆ ของคณะกรรมการนี้คืออะไรคะ
ครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ของคณะกรรมการจริยธรรมก็คือ หนึ่ง เพื่อดูแลให้สมาชิกประพฤติตนตามมาตรฐานจริยธรรมในระดับสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ สอง ก็คือให้ความรู้กับสมาชิกเกี่ยวกับมาตรฐานเหล่านั้น สาม เพื่อปกป้องสาธารณชนจากอันตรายที่อาจจะเกิดจากนักจิตวิทยา และ สี่ ก็คือเพื่อสนับสนุนเป้าหมายโดยรวมของสมาคม เอ พี เอ เองครับผม
แล้วกระบวนการหลักๆ ในการจัดการกับข้อร้องเรียนที่เข้ามา มีลักษณะอย่างไรบ้างคะ
โดยรวมๆแล้วนะครับ มี สอง เส้นทางหลักๆ ครับ
สองเส้นทาง
ครับ เส้นทางแรกเรียกว่ากระบวนการแสดงเหตุผล หรือ show cause procedures กระบวนการนี้จะเริ่มขึ้นเมื่อสมาชิกถูกลงโทษ หรือถูกตัดสินในเรื่องร้ายแรงจากองค์กรภายนอกที่ เอ พี เอ ยอมรับนะครับ
เช่นอะไรบ้างคะองค์กรภายนอก
เช่น ถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดทางอาญาร้ายแรง หรือว่าถูกเพิกถอนหรือพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพจากคณะกรรมการของรัฐ หรือถูกขับออกจากสมาคมจิตวิทยาระดับรัฐประมาณนี้ครับ
อ๋อ คือมีเรื่องจากข้างนอกมาก่อน
ใช่ครับ เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เอ พี เอ ก็จะส่งเรื่องให้สมาชิกคนนั้นชี้แจงว่าทำไม เอ พี เอ ไม่ควรจะดำเนินการลงโทษตามผลการตัดสินขององค์กรภายนอกนั้น สมาชิกก็มีสิทธิ์โต้แย้งได้นะครับ เช่น อาจจะแย้งว่ากระบวนการขององค์กรภายนอกนั้น ไม่เป็นธรรม ไม่ยุติธรรม จากนั้นคณะกรรมการจริยธรรมก็จะพิจารณา แล้วก็อาจจะเสนอเรื่องต่อให้คณะกรรมการอำนวยการ หรือ Board of Directors ของ เอ พี เอ เป็นผู้พิจารณาตัดสินใจขั้นสุดท้ายครับ
พูดง่ายๆ คือเหมือนช่องทางเร่งรัดนิดหนึ่ง เมื่อมีหลักฐานการกระทำผิดจากที่อื่นมาแล้วใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ เป็นกระบวนการสำหรับกรณีที่มีการตัดสินจากหน่วยงานอื่นที่น่าเชื่อถือมาแล้ว
แล้วอีกเส้นทางหนึ่งล่ะคะ ถ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในวงการ หรือมีคนร้องเรียนเข้ามาที่ เอ พี เอ โดยตรงเลย
อ่า ใช่ครับ นั่นคือเส้นทางที่ สอง ที่เรียกว่า กระบวนการร้องเรียนหรือ complaint procedures ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากการมีคนยื่นเรื่องร้องเรียนเข้ามา อาจจะเป็นสมาชิก เอ พี เอ ด้วยกันเอง หรือคนนอกวงการประชาชนทั่วไป หรือบางทีคณะกรรมการจริยธรรม อาจจะริเริ่มเรื่องขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ถ้ามีข้อมูลที่น่าเชื่อถือเพียงพอที่เรียกว่า sua sponte ครับ
แล้วพอมีเรื่องเข้ามาขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
กระบวนการนี้จะเริ่มจากการยื่นเรื่องและการตรวจสอบเบื้องต้นครับ ผู้ร้องเรียนต้องส่งเอกสารตามแบบฟอร์มที่กำหนด จากนั้นเจ้าหน้าที่และประธานคณะกรรมการก็จะดูก่อนเลยว่า เรื่องนี้อยู่ในขอบเขตอำนาจ หรือ jurisdiction ของ เอ พี เอ หรือไม่
ดูอะไรบ้างคะ
ก็ดูว่าคนที่ถูกร้องเป็นสมาชิกหรือเปล่า เรื่องที่ร้องเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมทางวิชาชีพไหม และที่สำคัญคืออยู่ในกรอบเวลาหรือ time limits ที่รับพิจารณาหรือไม่
มีกำหนดเวลาด้วย
มีครับ โดยทั่วไปคือต้องร้องเรียนภายใน สาม ปีหลังจากเกิดเหตุ หรือหลังจากที่ผู้ร้องเรียนทราบ หรือควรจะทราบเรื่องนั้นนะครับ แต่รวมแล้วต้องไม่เกิน สิบ ปีนับจากวันที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆ
อ๋อ มีอายุความเหมือนกัน
คล้ายๆอย่างนั้นครับ นอกจากนี้ยังต้องดูด้วยว่ามีหน่วยงานอื่นที่เหมาะสมกว่าในการจัดการเรื่องนี้หรือเปล่า เช่น คณะกรรมการออกใบอนุญาตของรัฐ ถ้ามีก็อาจจะแนะนำให้ไปยื่นเรื่องที่นั่นก่อน หรืออาจจะรอผลจากที่นั่นก่อนดำเนินการครับ
สมมุติว่าผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว เรื่องอยู่ในขอบเขต เวลายื่นก็ทัน ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นต่อไป ประธานและผู้อำนวยการสำนักงานจริยธรรมจะประเมินว่า เรื่องร้องเรียนนั้นมีมูลเหตุเพียงพอ Cause for action หรือไม่ คือดูว่าจากข้อกล่าวหาที่ร้องมาเป็นจริงทั้งหมดเนี่ย มันจะเข้าข่ายการละเมิดประมวลจริยธรรมข้อไหนบ้าง
แล้วถ้าประเมินแล้วว่า
ถ้าดูแล้วไม่มีมูล หรือเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆจริง ๆ หรือว่าปัญหาได้รับการแก้ไขไปแล้ว ก็อาจจะสั่งปิดเรื่องไปเลยครับ หรืออาจจะส่งแค่จดหมายให้ความรู้ educative letter ไปเตือนเฉยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเห็นว่ามีมูลเพียงพอ ข้อกล่าวหานี้ ถ้าเป็นจริง ถือว่าผิดจรรยาบรรณก็จะเปิดเป็นกรณีสอบสวนอย่างเป็นทางการครับ
เปิดสอบสวนแล้วทำยังไงต่อคะ
เมื่อเปิดกรณีแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสอบสวน case investigation ครับ จะมีการส่งจดหมายแจ้งข้อกล่าวหาหรือ charge letter ไปยังผู้ถูกร้องเรียน ในจดหมายก็จะระบุชัดเจนว่าถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมอะไร และอาจจะละเมิดจรรยาบรรณข้อไหนบ้าง ผู้ถูกร้องเรียนก็จะมีเวลา โดยปกติคือ สามสิบ วัน ในการส่งคำชี้แจงตอบกลับมาครับ
ตรงนี้เองสินะคะที่กฎเรื่องการให้ความร่วมมือกลับมาสำคัญอีกครั้ง
ใช่เลยครับ เพราะในกฎและขั้นตอน Rules and Procedures ข้อ บี จุด เจ็ด เนี่ยกำหนดชัดเจนว่าสมาชิกมีหน้าที่ต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่และทันท่วงทีกับการสอบสวนทางจริยธรรม การเพิกเฉย หรือไม่ให้ข้อมูล หรือให้ข้อมูลเท็จ อาจจะกลายเป็นความผิดเพิ่มอีกกระทงได้เลยครับ เชื่อมโยงกับ Ethics Code ข้อ หนึ่งจุดศูนย์หก ที่เราคุยกันไปตอนต้น
ย้ำเรื่องความร่วมมืออีกครั้ง แสดงว่าสำคัญมากจริง ๆ นะคะ แล้วพอสอบสวนเสร็จใครเป็นคนตัดสินคะ
เมื่อรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพียงพอแล้วนะครับ ไม่ว่าจะจากผู้ร้องเรียน ผู้ถูกร้องเรียน หรือพยานอื่น ๆ เรื่องทั้งหมดจะถูกเสนอให้คณะกรรมการจริยธรรม Ethics Committee ทั้งคณะเป็นผู้พิจารณาและลงมติครับ
ทั้งคณะเลย
ใช่ครับ คณะกรรมการอาจจะมีมติว่าข้อกล่าวหาไม่มีมูลให้ยกเลิกไป หรืออาจจะส่งเรื่องกลับไปให้สอบสวนเพิ่มเติมในบางประเด็น ถ้าข้อมูลยังไม่พอ หรือถ้าพบว่ามีการละเมิดจริง ก็จะกำหนดบทลงโทษที่เหมาะสมกับความร้ายแรงของการกระทำนั้นๆ ครับ
และบทลงโทษที่ว่านี้มีระดับไหนบ้างคะ รุนแรงแค่ไหน
มีหลายระดับครับ ไล่ตั้งแต่เบาไปหาหนัก ตามความรุนแรงและผลกระทบของการละเมิดนั้นๆ ตามข้อ บี เก้า นะครับ เบาสุดก็คือตำหนิครับ เป็นเหมือนการตักเตือนอย่างเป็นทางการสำหรับการละเมิดที่ไม่น่าจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อผู้อื่นหรือวิชาชีพ
อืม เหมือนว่ากล่าวตักเตือน
ใช่ครับ หนักขึ้นมาหน่อยก็คือประณาม อันนี้จะใช้สำหรับการละเมิดที่น่าจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่น แต่ยังไม่ถึงขั้นร้ายแรงมากนัก
ค่ะ
โทษสูงสุดก็คือ การขับออกจากการเป็นสมาชิก expulsion หรืออาจจะทำให้สมาชิกภาพเป็นโมฆะไปเลยครับ voiding membership อันนี้สำหรับกรณีที่ละเมิดร้ายแรงมากๆ ซึ่งน่าจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อผู้อื่น หรือต่อวิชาชีพโดยรวม หรือกรณีที่พบว่าได้สมาชิกภาพมาโดยการหลอกลวงตั้งแต่แรก
โห มีถึงขับออกเลย
ครับ นอกจากนี้ก็อาจจะมีการเสนอให้ลาออกโดยมีเงื่อนไข Stipulated resignation คืออาจจะเสนอทางเลือกนี้แทนการขับออก ถ้ามีเหตุผลอันควร และผู้ถูกร้องเรียนยอมรับเงื่อนไขบางอย่าง เช่น จะไม่กลับมาสมัครเป็นสมาชิกอีก แล้วก็มีการคุมประพฤติ probation ซึ่งอาจจะใช้ควบคู่กับการตำหนิหรือประณาม โดยอาจมีเงื่อนไขเพิ่มเติม เช่น ต้องเข้ารับการอบรม หรืออยู่ภายใต้การกำกับดูแลเป็นระยะเวลาหนึ่งครับ
หลังจากคณะกรรมการมีมติและเสนอแนะบทลงโทษแล้ว ถือว่าสิ้นสุดเลยไหมคะ หรือว่าผู้ถูกร้องเรียนยังมีสิทธิ์โต้แย้งหรืออุทธรณ์ได้อีก
ยังมีสิทธิ์ครับ กระบวนการหลังจากนี้จะต่างกันไปนิดหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าโทษที่เสนอมานั้นร้ายแรงแค่ไหนครับ
ต่างกันยังไงคะ
ถ้าเป็นโทษที่ไม่รุนแรงมาก อย่างเช่นตำหนิ ประณาม หรือคุมประพฤตินะครับ ผู้ถูกร้องเรียนสามารถเลือกที่จะยอมรับมตินั้นไปเลย หรือถ้าไม่ยอมรับก็สามารถขอการตัดสินโดยอิสระ independent adjudication ได้
การตัดสินโดยอิสระ คือยังไงคะ
คือจะเป็นการให้คณะผู้วินิจฉัยอิสระ สาม คน มาทบทวนเรื่องทั้งหมดครับ คณะนี้จะมาจากกลุ่มที่เรียกว่า Standing Hearing Panel ซึ่งเป็นกลุ่มสมาชิกที่ถูกเลือกและฝึกอบรมมาทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะ เขาจะพิจารณาจากเอกสารหลักฐานในสำนวนเท่านั้น ไม่มีการไต่สวนใหม่ แล้วคำตัดสินของคณะนี้ถือเป็นที่สิ้นสุดครับ
อ๋อ ตัดสินจากเอกสารอย่างเดียว แล้วถ้าโทษหนักกว่านั้นล่ะคะ อย่างการขับออก
ครับ ถ้าโทษที่เสนอมาคือการขับออก expulsion ซึ่งเป็นโทษสูงสุด ผู้ถูกร้องเรียนก็มีทางเลือกคือ ยอมรับโทษนั้นไป หรือถ้าไม่ยอมรับสามารถขอการพิจารณาอย่างเป็นทางการ formal hearing ได้
อันนี้ต่างจากเมื่อกี้ยังไงคะ
ต่างกันครับ formal hearing นี่กระบวนการจะเข้มข้นกว่า คือมีการพิจารณาต่อหน้าคณะกรรมการพิจารณา hearing committee สาม คน ซึ่งก็มาจาก standing hearing panel เหมือนกัน แต่จะเปิดโอกาสให้มีการนำเสนอพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ มีทนายความเข้าร่วมได้ คล้ายๆ การพิจารณาในศาลย่อยๆนะครับ
มีทางเลือกอื่นอีกไหมคะ นอกจาก formal hearing
มีครับ หรืออีกทางเลือกคือ อาจจะขอใช้กระบวนการ independent adjudication ตัดสินจากเอกสารแทนก็ได้เหมือนกันสำหรับกรณีขับออก แต่ไม่ว่าผลการพิจารณาในขั้นตอนนี้ ไม่ว่าจะ formal hearing หรือ independent adjudication สำหรับกรณีขับออก จะออกมาเป็นอย่างไร เรื่องจะยังไม่จบแค่นั้นครับ เรื่องจะถูกส่งต่อไปยังคณะกรรมการอำนวยการ Board of Directors ของ เอ พี เอ เพื่อพิจารณาและมีคำตัดสินชี้ขาดเป็นขั้นสุดท้ายครับ
อ๋อ ต้องผ่าน Board of Directors อีกชั้นหนึ่งสำหรับโทษขับออก
ใช่ครับ Board of Directors จะเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจสุดท้าย ว่าจะยืนตามมติเดิม แก้ไขบทลงโทษ หรือยกเลิกข้อกล่าวหาไปเลย
กระบวนการดูซับซ้อนแต่ก็ให้โอกาสในการชี้แจงและอุทธรณ์หลายชั้นเหมือนกันนะคะ มีประเด็นสำคัญอื่น ๆ ในกฎและขั้นตอนนี้อีกไหมคะ ที่เราควรจะทราบ
มีเรื่องการรักษาความลับ confidentiality ของกระบวนการครับ อันนี้สำคัญมาก โดยหลักแล้วข้อมูลทั้งหมดในการสอบสวนถือเป็นความลับ ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ
แต่ก็มีข้อยกเว้น
ใช่ครับ มีข้อยกเว้น เช่น ถ้ามีคำสั่งศาล หรือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ที่สำคัญของสมาคม หรือของสาธารณะ หรือเมื่อต้องแจ้งข้อมูลไปยังหน่วยงานอื่น ตามที่กฎระเบียบอนุญาต เช่น แจ้งคณะกรรมการออกใบอนุญาต และเน้นย้ำว่าต้องระมัดระวังอย่างยิ่งที่จะไม่ให้ข้อมูลที่ระบุตัวตนผู้รับบริการหลุดออกไป โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้รับบริการก่อนครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ปกติแล้วสมาชิกที่อยู่ระหว่างการสอบสวนทางจริยธรรมเนี่ย จะไม่สามารถลาออกเพื่อหนีกระบวนการได้นะครับ
อ้าว ลาออกไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับ ถือว่าต้องรับผิดชอบต่อกระบวนการ แต่ก็มีข้อยกเว้นที่เรียกว่า การลาออกระหว่างการสอบสวนทางจริยธรรม Resignation under Ethics Investigation ซึ่งอาจมีการเสนอให้ในช่วงต้นๆของกระบวนการ ถ้าสมาชิกยอมรับ การลาออกก็จะมีผล แต่ก็จะมีการบันทึกไว้นะครับว่า ลาออกภายใต้การสอบสวน และ เอ พี เอ ก็สามารถแจ้งให้หน่วยงานอื่นทราบได้ด้วยครับ
อ๋อ คือลาออกได้ แต่ก็มีบันทึกไว้ไม่ใช่หายไปเฉยๆ
ถูกต้องครับ
พอจะเห็นภาพรวมของทั้งสองส่วนแล้วค่ะ ทั้งตัวมาตรฐานจริยธรรม และกลไกในการบังคับใช้เมื่อมีการละเมิดเกิดขึ้น สรุปแล้วเอกสารทั้งสองฉบับนี้มันทำงานเชื่อมโยงกันอย่างไรในภาพใหญ่คะ
ครับ พูดได้ง่ายก็คือประมวลจริยธรรมหรือ Ethics Code เนี่ยเป็นเหมือนรัฐธรรมนูญของนักจิตวิทยาเลยครับ ที่กำหนดมาตรฐานว่าอะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งผิด อะไรคือสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ส่วนกฎและขั้นตอนหรือ rules and procedures ก็เป็นเหมือนกฎหมายลูก หรือกระบวนการยุติธรรม ที่วางระบบและขั้นตอนในการนำมาตรฐานนั้นมาบังคับใช้จริง ตั้งแต่การรับเรื่องร้องเรียน การสอบสวน การตัดสิน และการลงโทษ เพื่อให้มั่นใจว่ามาตรฐานนั้นศักดิ์สิทธิ์และถูกนำไปปฏิบัติจริงครับ
เป็นระบบที่พยายามสร้างสมดุลหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ
ใช่ครับ คือพยายามสร้างสมดุลระหว่างการปกป้องสังคม ปกป้องผู้รับบริการจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักจิตวิทยา การให้ความเป็นธรรมกับสมาชิกที่ถูกกล่าวหา ให้เขามีสิทธิ์มีเสียงในการปกป้องตัวเองอย่างเต็มที่ และในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความน่าเชื่อถือและความซื่อตรงของวิชาชีพจิตวิทยาโดยรวมไว้ด้วยครับ
และจุดที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ระบบนี้ขับเคลื่อนไปได้ ก็คือภาระหน้าที่ของสมาชิก ในการต้องให้ความร่วมมือกับกระบวนการสอบสวนนี่เองนะคะ ที่เราย้ำกันหลายครั้งเลย
ถูกต้องเลยครับ เพราะถ้าไม่มีกลไกนี้ การกำกับดูแลกันเองก็คงเป็นไปได้ยากมากๆ ข้อกำหนดเรื่องความร่วมมือนี้ สะท้อนความรับผิดชอบที่สมาชิกทุกคนมีต่อวิชาชีพ และต่อสังคมครับ อ๋อ อีกเรื่องที่สำคัญคือ เวลาพิจารณาข้อกล่าวหา คณะกรรมการจะยึดตามประมวลจริยธรรมและกฎระเบียบฉบับที่มีผลบังคับใช้ณเวลาที่พฤติกรรมนั้นเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ฉบับปัจจุบันเสมอไป นี่ก็เป็นหลักการเรื่องความเป็นธรรมอย่างหนึ่ง
ค่ะ การสำรวจของเราวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ว่า เอ พี เอ มีระบบการกำกับดูแลด้านจริยธรรมที่ละเอียด แล้วก็มีโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงมาก ตั้งแต่การวางมาตรฐานที่ครอบคลุมในประมวลจริยธรรม ไปจนถึงกระบวนการบังคับใช้ที่มีขั้นตอนชัดเจน มีช่องทางที่แตกต่างกันสำหรับกรณีที่มาจากภายนอก show cause กับกรณีร้องเรียนภายใน complaint แล้วก็มีระดับบทลงโทษที่หลากหลายด้วยนะคะ
ครับ ก็นับว่าเป็นระบบที่พยายามจะรอบคอบและรัดกุมนะครับ แต่ก่อนจะจากกัน ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ด้วยความซับซ้อนของกระบวนการที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ทาง Ethics Code และ Rules and Procedures มันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพ และความยุติธรรม ในการบังคับใช้จริง ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว มีความหลากหลายทางบริบทอย่างทุกวันนี้ได้อย่างไรบ้าง คือวิชาชีพที่มีพลวัตสูงอย่างจิตวิทยาเนี่ยต้องเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้าง ในการที่จะรักษามาตรฐานจริยธรรมระดับสูงนี้ ไปพร้อมๆ กับการรับประกันความเป็นธรรม ให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจริง ๆ นี่คงเป็นคำถามที่เอ่อคนในวงการต้องขบคิด แล้วก็หาทางพัฒนากันต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเลยแหละครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ